ข่าวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นการประชาสัมพันธ์เป็นการ PR ตัวเองแบบจัดเต็มนะครับของท่านชีคจัสซิมนะครับ กลุ่มทุนกาตาร์นั่นเองที่ได้ทำการยื่นรอบ 2 ให้กับตระกูลเกลเซอร์พิจารณาแล้วนะครับ ซึ่งรอบแรกเนี่ยน่าจะตกอยู่ประมาณ 5,000 ล้านปอนด์นะครับ รอบ2เนี่ยมีตัวเลขคร่าวๆออกมาประมาณถึง 6,000 กว่าล้านปอนด์เลยทีเดียว โอ้โห เรียกได้ว่าแบบใจป้ำจัดๆนะครับ ใจป้ำจัดๆเลยนะฮะ ทีนี้เนี่ยมาดูการ PR ของท่านชีคกัน ท่านชีคเนี่ยก่อนหน้านี้ท่านได้บอกว่า จะทุ่มให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยให้กับการซื้อขายเนี่ยถึง 500 ล้านปอนด์เลยทีเดียว เอาแบบเอาไปเลย ถ้าเกิด take สำเร็จเอาไปเลย แล้วจะไปคว้าใครก็แล้วแต่เลือกมาเลยนะฮะ แต่ล่าสุดเนี่ย ออกมาประชาสัมพันธ์อีกแล้ว ได้บอกว่า ถ้าเกิดเขา take สำเร็จเนี่ย เตรียมตัวเลย เขาจะคว้า นักเตะเนี่ยที่เป็นระดับ world class ถึง 3 คนเลยทีเดียว อันดับหนึ่งเลยคือคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ อันดับที่ 2 คือจูดเบลลิงแฮม อันดับที่ 3 คือดีแคนไลท์นะครับ พี่ข้าวนั่นเอง ท่านชีคบอกว่าจะคว้า 3 คนนี้มากำนัลให้กับแฟนๆแมนยูให้ได้เลย ถ้าเกิดเขา เทคโอเวอร์แมนยูเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะคว้า 3 คนนี้มาเป็นของกำนัลให้กับแฟนๆปีศาจแดง เป็นอันดับแรกเลยครับ นั่นคือเป้าหมายอันดับหนึ่งของท่านชีคซึ่งโคตร PR <laughs> บอกเลย โคตร PR เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่รู้กันครับตระกูลเกลเซอร์ยังนิ่งอยู่เลยวะ ยังนิ่งอยู่เลยนะครับ ผมก็ไปเห็นคอมเมนต์ต่างๆ นานาของแฟนๆผีนะฮะ ก็ประมาณว่าคงไม่ขายเพราะว่าน้อยไป น้อยไปเหรอ6,000 ล้านอะ น้อยไปเหรอคือยังไม่พอใจของตระกูลเกลเซอร์เขาอีกเหรอครับเขาประเมินทีมเขาไว้ขนาดไหนเหรอครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ ดูจากการที่ไม่เคลื่อนไหว การไม่เคลื่อนไหวของตระกูลเกลเซอร์เนี่ย มีสิทธิ์สูงที่ท่านชีคจะไม่ได้นะครับ <laughs> ในราคานี้นะ ท่านชีคเนี่ยคิดแล้วก็เลยออกมาประชาสัมพันธ์ในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าจะทำอะไรให้สโมสรบ้าง ทั้งการทุ่มซื้อนักเตะประมาณนี้ให้งบไปเท่านี้ พร้อมที่จะคว้าซูเปอร์สตาร์ที่แบบว่าชื่อก้องโลกณตอนนี้เข้ามา เป็นของกำนัลให้กับแฟนๆยูไนเต็ด หลังจากที่ตัวเองเทคโอเวอร์สำเร็จแล้ว นั่นแหละ ท่านชีคเนี่ย <laughs> หรือว่ากลุ่มของท่านชีคหรือว่าทีมงานของเขาเนี่ยน่าจะใช้สื่อครับ ใช้สื่อแล้วก็ใช้แฟนแฟนบอลเนี่ยออกมารุมกดดันเกลเซอร์นั่นเองนะฮะคือแบบเออให้ขายขายทีกูอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของแมนยูนะฮะเลยใช้พลังของแฟนบอลใช้พลังของโซเชียลใช้พลังของสื่อออกมากดดันตระกูลเกลเซอร์นะฮะว่าให้รับเถอะ <laughs> ว่า 6,000 ล้านนี่มันก็โหมหาศาลแล้วนะ นะฮะแต่ก็ตระกูลเกลเซอร์ก็ยังไม่เคลื่อนไหวอะไรนะครับ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าแมนยูยุคใหม่ จะเกิดขึ้นไหมนะครับ จะเกิดขึ้นไหมนะแมนยูยุคซูเปอร์สตาร์นะแมนยูยุคซูเปอร์ทีมอ่ะจะได้เกิดขึ้นไหมนะครับในน้ำมือของท่านชีคนะฮะแต่ที่รู้ตอนนี้ในน้ำมือของตระกูลเกลเซอร์เนี่ยยื้อเต็มที่ฮะ